กราบสวัสดีครับผมตลกดักแด้เชิญยิ้มครับรายการเกษตรพาเพลินนะฮะ ก็จะคุยเรื่องอันนี้ตากแห้งไว้ประมาณ10ต้น ฟ้าทลายโจร ก็พอดีจะตากใส่ถุงไว้ก่อนเนี่ยใส่ถุงเนี่ย นี่ก็แห้งพอดีแล้วเดี๋ยวจะใส่ถุงไว้ เพื่อจะไปบดหรือว่าต้มกินแบบนี้ได้นะครับนะนี่ปลูกไว้ คือที่เราน้อยนี่ปลูกได้10กว่าต้นก็เลยมาตากแห้งไว้ก่อน เผื่อมันเป็นมาจะได้ เดี๋ยวจะหายาเม็ดกันไม่ทันนะนี่ผมจะใส่ถุงไว้ ถนนโล่งเลยครับเห็นถนนไหมฮะ ถนนซ้ายฝาเนี่ยถนนหน้าบ้านผมก็วิ่งรถวิ่งทั้งวันเดี๋ยวนี้วันนี้ 2-3 วันนี้ก็โล่งเนาะ ครับใส่ถุงไว้เลยครับ แห้งแล้วใส่ถุงเก็บไว้ได้เดี๋ยวต้มหรือว่าเอาไปบด แต่ต้องให้แห้งนะครับ แห้งสนิท อันนี้ก็ส่วนตัวเราทำงี้เราใส่ถุงนะแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไว้บนบ้านเพราะว่าข้างล่างมันเจียวจ้าวไว้วันมอนที่ห้องแบบลักษณะห้องพระเราก็เปิดถุงไว้ครับนะเปิดไว้สักหน่อยเพื่อบางสิ่งบางอย่างมันยังแห้งไม่ครบมันจะได้ระเหยออกนะฮะอาจจะต้ม ถ้ามีเวลาก็บดหรือจะใส่กับน้ำผึ้งอะไรก็ว่าไปแล้วเวลามันเป็นหรือว่าแสบคอเจ็บคอเป็นหวัด เดี๋ยวเป็นงี้นะเป็นถุงนี้ จะเตือนอันนี้อีกหน่อยหนึ่งครับนะฮะไอ้ผ้าปิดปากเนี่ยเรียกง่ายๆเนี่ยแม็กเนี่ย อันนี้ของดีหน่อยของครูพรพัฒน์เขามาให้ไว้ ส่วนอันนี้ก็เช่นกัน อันนี้ก็ มาไว้ทีนี้ว่าการใช้มันก็ ใช้เสร็จแล้วนะ จะซักหรือจะไงก็ให้เรียบร้อยมาผึ่งไว้แล้วใช้ต่ออันตรายนอกจากตากแดดอะไรก็ว่ากันไปหรือไม่ใช้เปลี่ยนใหม่ ทีนี้เราก็ บางคนก็ไม่มีเวลาจะไปซื้อใช้เก่าก็ต้องซักให้ดีนะครับซักแฟบแช่แฟบสักเดี๋ยวหนึ่งแฟบบีทอะไรผงซักฟอกเนี่ยนะหรือว่าสบู่ นะฮะด้วยความปรารถนาดีครับ วันนี้เศร้าแถวแถวหมู่บ้านก็เงียบๆไปหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ เกี่ยวกับโควิดเอาแง่นี้กันคุยเรื่องฟ้าทลายโจรเตือนๆกันไว้ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ชอบการเกษตรก็เตือนเกษตรแล้วก็ทำวิดีโอเพื่อความสนุกสนานแล้วก็เป็นเพื่อนชาวสวนชาวไร่ไป 0898147474 โอเคครับสวัสดีจ้ะ